ส่งกำลังใจดาราหนุ่มชื่อดังต้องเริ่มรักษาใหม่หลังป่วยวัณโรคปอด คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับแจ็คเชิญยิ้ม หลังป่วยเป็นวัณโรคปอด ทำให้ร่างกายซูบผอมไม่ได้มีกำลังเหมือนเดิมล่าสุดหนุ่มแจ็คได้เปิดใจอัปเดตอาการป่วย โดยบอกว่า ตอนนี้ตนนั้นกลับมารักษาปอดใหม่ เพราะเชื้อดื้อยากินยาครบ1 ครั้งแล้วก็หยุดยาไป เหมือนเชื้อกลับมาอีก อาจเป็นเพราะหายใจแล้วเอาเชื้อโรคเข้าไป ตอนนี้ก็รักษาใหม่เข้าเดือนที่ 4 แล้ว ก่อนที่จะรู้ว่ากลับมาป่วยมีอาการเหมือนเดิมเหนื่อยมากเหมือนมีน้ำท่วมปอดปอดเริ่มมีฝ้าขึ้นมา รู้สึกผิดปกติในร่างกายที่เคยเป็น มันแย่ลงกว่าเดิมก็เลยไปตรวจและเจอ แต่ตอนนี้ปอดก็เริ่มกลับมาดำแล้ว จากที่เป็นฝ้าขาวเยอะ คุณหมอบอกว่าปอดดีขึ้น และไม่มีเชื้อแล้วนะ